พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ตามมาอร่อยกับร้านปั่นโปร้านที่ 2 ของเราในวันนี้ครับผมกับร้านที่ชื่อว่าภัตตาคารทองฟ
ครับ ใช่แล้วล่ะฮูะ
ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่รัชดาท่าพระปากซอย 8 เลยนะ
ครับ
ร้านนี้อร่อยอร่อยแล้วก็มีอาหารสไตล์ต่างๆ มากมายที่ร้านแห่งนี้ครับผม
ใช่แล้วล่ะครับผมแล้ววันนี้นะฮะที่ภัตตาคารฮองฟูเนี่ยเขาอยากจะมานำเสนอนี่เลยป้าเป็นบุฟเฟ่ติ่มซำ499 บวกบวกนั่นเองครับผม
โอ้โหโดนนะสิถ้าอย่างนั้นน่ะ
โปรโมชั่นนี้นะฮะพิเศษสุดๆนะเมื่อไหร่ที่ท่านลูกค้ามา 4 ท่าน
ครับ
คุณจะได้รับไปเลยนะฮะคือฟรีเป็ดปักกิ่ง 1 ที่ครับผม
โอ้โหใจถึงพึ่งได้นะร้านเนี้ย
อันนี้นี่คือนอกเหนือจากบุฟเฟ่นะถ้าไป 4 ท่าน
ครับผม
คุณได้รับเป็ดปักกิ่งฟรีไปเลย 1 ที่
สุดยอด
และบุฟเฟ่ของเขานะครับก็มีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมจีบหมูกุ้ง เป๋าฮื้อปลานึ่งสามรสซี่โครงหมูฮ่องกง
โอ้ ครับ
หรือว่าจะเป็นกระเพาะปลายัดไส้
โอ
ปอ้เปี๊ยะผัก ไข่มังกรทอดซาลาเปาลาวาซาลาเปาไส้หมูแดงก็มีนะป๊า
โอ้
และยังไม่หมดเท่านี้นะป๊าที่ร้านของเขาเนี่ยยังทำ Delivery ส่งให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะ
มีอะไรบ้างครับผม
ก็มากมายเลยชุดนี้เขาบอกว่าเมนูนี้สั่งก็คือ 120 บาท
ครับผม
ซื้อ 1 แถม 1 มีเมนูอะไรบ้างล่ะครับท่านผู้ชมครับมีนะข้าวไก่ผัดขิงครับ
โอ้โหคุ้มว่ะ ครับ
หมูผัดเปรี้ยวหวานบวกข้าว
1 แถม 1
1 แถม 1 หมดเลย เข้าไปติดตามได้ที่ภัตตาคารทองฟูนะ ไปดูกันว่าเขามี Delivery มีอะไรบ้างและมีอะไรน่าสนใจบ้างและนี่แหละครับ คือภัตตาคารทองฟูฟ้าสุดยอดเลย
ยังไงก็ตามไปอร่อยกับบุฟเฟ่ติ่มซำของเขาก็ดีนะครับเดลิเวอรี่ของเขาก็น่าสนใจสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
ใช่แล้วล่ะฮะ ติดต่อทางช่องทางนี้เลยครับ